สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 8 กุมภาพันธ์ 2567 12:45 น.ครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์ จะมีการจ่ายผู้สูงอายุวันไหนครับ คำตอบครับ จ่ายวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ เนื่องจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ โดยปกติแล้วจ่ายวันที่ 10 ของทุกเดือน แต่ถ้าหากวันที่ 10 เดือนใดเป็นวันหยุดราชการ ทางราชการเขาก็จะเลื่อนวันโอน มาเป็นวันทำการก่อนวันที่ 10 นะครับซึ่งเดือนนี้วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นวันเสาร์นะครับ เขาก็เลยมีการเลื่อนการจ่าย ก่อนวันที่ 10 โดยจ่ายวันทำการก่อนวันที่ 10 ก็คือวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งเป็นวันศุกร์นะครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังรับอัตราเดิมตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุนะครับแจ้งให้ทราบครับเดือนนี้จ่ายวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ สวัสดีครับ